ถ้าคุณกำลังอยากขายของบน Lazada หรือคุณเริ่มต้นขายแล้ว คุณอาจจะงงครับว่าขนส่งบน Lazada มีของอะไรบ้าง แล้วก็เขาแบ่งประเภทแบบไหนบ้าง วันนี้ผมมาให้คำตอบครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแบบนี้ก็คือวิธีขายของใน Lazada และผมยังมีคลิปที่สอนวิธีขายของใน Shopee วิธีสั่งของจากจีน วิธีหารายได้เสริมอาชีพเสริม แล้วก็ยังจะมีวิธีทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ การพัฒนาตัวเองหรือว่าอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับประเภทการขนส่งบน Lazada ซึ่ง Lazada เองเขาก็มีแล้วในเว็บไซต์ของเขานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้รวมให้มันดูได้ง่ายๆ วันนี้ผมรวมมาเป็นตารางแล้วอธิบายให้คุณเข้าใจแบบละเอียดยิบเลยครับ <laughs> มีคำว่ายิบด้วยนะ เพราะว่ามันละเอียดจริงๆนะครับ ยังไงก็ลองไปฟังกันดูนะครับว่ามีประเภทอะไรบ้างครับ ผมจะอธิบายนะครับเงื่อนไขการใช้บริษัทขนส่งนะครับเมื่อขายของใน Lazada ซึ่งคุณอย่าเพิ่งดูทั้งหมดอย่างนี้ทีเดียวอย่างนี้มันลายตานะ คุณค่อยๆดูและฟังผมไปทีละนิดนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจครับ เริ่มแรกเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนครับว่าเขาแบ่งลักษณะของขนส่งเนี่ยนะครับคือมีสามแบบ แบบแรกก็คือขนส่งสินค้าขนาดปกตินะครับ ซึ่งขนาดปกติเนี่ยผมว่าน่าจะมีอยู่นู่นนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าทั้งหมดนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือส่วนใหญ่ก็ส่งกันในแบบขนาดปกตินี่แหละนะครับ แบบที่สองก็คือเป็นการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่นะครับ และแบบที่สามก็คือเป็นการขนส่งสินค้าแบบขนาดใหญ่มาก หรือสินค้าพิเศษนะฮะ ซึ่งผมจะอธิบายในส่วนของการขนส่งสินค้าขนาดปกติก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสมัครขายของ Lazada ปุ๊บนะฮะ เขาจะทำการเลือกขนส่งให้คุณเลยนะ เป็นแบบ drop off นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวหนังสือแดงๆนี้ไว้นะครับ ว่าเป็นค่าเริ่มต้นของระบบ เขาจะเลือกแบบ drop off ให้ ซึ่งผมเคยบอกแล้วนะครับว่าใส่ที่อยู่คลังสินค้าให้ถูกต้องนะพอใส่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยทางระบบ Lazada เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบพวก จี พี เอส อ่ะเพื่อที่จะตรวจสอบว่าคลังสินค้าของคุณอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเขาจะหาเองว่าขนส่งที่เข้าร่วมกับทาง Lazada เนี่ยแถวๆคลังสินค้าของคุณมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะพิจารณาเลือกให้คุณเลยนะฮะบางทีสมมุตินะคุณอาจจะได้เป็น Flash Express แบบ Drop Off นะครับบางทีอาจจะได้เป็น Kerry แบบ Drop Off อะไรเงี้ยก็คือคุณจะเลือกไม่ได้ระบบเลือกให้เลยนะแต่ว่าในในคลิปเนี่ยผมยังไม่สอนให้คุณดูนะผมสอนแบบให้คุณเห็นภาพรวมอย่างนี้ก่อนนะครับคุณจะได้เข้าใจอ่าทีเนี้ยแบบ drop off กับแบบ pick up เนี่ยมันต่างกันยังไง drop off เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยก็แปลว่าการเข้าไปส่งที่สาขาของขนส่ง พอคุณเอาง่ายคุณแพ็คของแล้วเนี่ยคุณจะต้องออกไปส่งที่สาขานะครับส่วนแบบ pick up เนี่ยก็คือขนส่งเขาจะเข้ามารับเองนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนึ่งชิ้นเขาก็เข้ามารับนะฮะปกติแล้วหนึ่งชิ้นเขาก็เข้ามารับนะฮะอ่าโอเคส่วนตัวผมเองเนี่ยมักจะสอนให้คุณเลือกแบบ pick up มากกว่านะครับเพราะว่ามันประหยัดเวลาคุณนะนะไม่อย่างนั้นจะต้องออกไปส่งตลอดนะมันก็ไม่สะดวกนะอย่างเช่นถึงแม้อ่ะผมยกตัวอย่างสมมุติคุณทำอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะคุณทำอยู่ที่บ้านคุณกะว่าเออจะเอาเป็นอาชีพจริงๆแล้วนะแล้วก็นั่งแพ็คนั่งแพ็คของเสร็จปุ๊บมีชิ้นสองชิ้นเอาออกไปส่งทีนะไปกลับนะเอ่อรวมเวลาที่ต่อคิวด้วยนะคุณเชื่อไหมว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบนาทีไม่ต่ำกว่านะบางครั้งเล่นไปถึงชั่วโมงครึ่งเสียเวลามากนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ขนส่งเข้ามารับคุณจะทำอะไรก็ทำได้ถูกไหมฮะคุณจะทำอะไรก็ก็ทำไปเถอะรอเขามารับถูกไหมเออบางทีคุณอาจจะได้พักผ่อนบ้างอย่างน้อยแบบสี่สิบนาทีหรือว่าชั่วโมงครึ่งนั้นเนี่ยคุณอาจจะพักผ่อนนิดนึงนะครับบางทีอาจจะเอ่อทำงานมาเหนื่อยแล้วหรือว่าแพ็คของเหนื่อยเนี่ยจะได้มีเวลาพักถูกไหมฮะ เออและและมันไม่เปลืองคนที่จะต้องออกไปส่งด้วยนะอ่าสมมติว่าคุณขายได้เยอะแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาจ้างคนออกไปส่งนะฮะเขามารับเองไงเพราะฉะนั้นผมมักจะสนับสนุนให้เลือกขนส่งแบบเข้ารับมากกว่านะฮะแต่ว่าค่าเริ่มต้นมันเป็น drop off นะอ่าช่วงแรกๆเนี่ยคุณก็จะจะลองเอาไปส่งเองก่อนก็ได้จะได้แบบว่ารู้รสชาติของการ drop off ที่ขนส่งด้วยอะไรประมาณนั้นจะได้รู้นะอ่ะโอเคการขนส่งแบบปกติเนี่ยลักษณะเป็นไงน้ำหนักพัสดุครับที่คุณแพ็คแล้วนะจะไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับอ่าถ้าเป็น drop off เนี่ยไม่เกินยี่สิบกิโลแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเข้ามารับหรือ pick up เนี่ยก็คือไม่เกินสามสิบกิโล นะไอ้แบบ Pick up เนี่ยให้ให้คุณคิดง่ายๆเหมือนรถ Pick up อ่ะเออเพราะว่าเขาก็ใช้รถ Pick up นั่นแหละมารับนะปกติแล้วนะฮะเออก็คิดว่าเขาเข้ามารับเป็น Pick up นะครับเออก็คือ Pick up เนี่ยก็จะไม่เกิน สามสิบ กิโลนะมันก็จะหนักได้มากกว่า เออทีนี้แบบ drop off นะครับขนาดพัสดุเนี่ยด้านใดด้านด้านหนึ่งนะ ต่อชิ้นนะเวลาที่คุณแพ็คเสร็จแล้วเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนนะฮะอ่าส่วน Pick up เนี่ยก็คือด้านใดด้านหนึ่งไม่เกิน หนึ่งร้อย เซน ที่ที่จริงเนี่ยทาง Lazada เนี่ยจะมีมีความต่างจาก Shopee หน่อย Shopee เนี่ยจะเป็นแบบว่าเอากว้างบวกยาวบวกสูง นะครับแล้วจะเป็นสูตรเกี่ยวกับเงื่อนไขของบริษัทขนส่งนะเออแต่ว่าทาง Lazada เองเนี่ย เขาเอาแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เห็นไหมด้านใดด้านหนึ่งนะครับเออจะมีความแตกต่างกันตรงนี้โอเคการเลือกขนส่งเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีแบบว่าระบบเลือกขนส่งให้เลยนะครับหรือว่าร้านค้ายื่นคำร้องนะยื่นคำร้องขอเปลี่ยนขนส่งได้ซึ่งจะผ่านหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทาง Lazada เองอ่าแล้วโดนบังคับอย่างนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกทมหรือว่าปริมณฑลนะเอ่อแล้วอยู่ในบริเวณที่มีสาขาของ Lex จะโดนบังคับให้ใช้ Lex อย่างเดียวนะครับ Lex นี่ก็ย่อมาจาก Lazada Express นั่นเองซึ่งเป็นขนส่งในเครือของ Lazada เพราะฉะนั้นทาง Lazada เขาทำธุรกิจขนส่งด้วยแล้วไง เพราะฉะนั้นก็คือถ้าตรงไหนมีสาขาก็คือเขาก็จะแบบว่าจะพูดง่ายๆคือผูกขาดนิดนึงอะไม่นิดอะผูกขาดเลยนะผูกขาดเลยประมาณว่าแบบไหนๆฉันก็เปิดขนส่งแล้วร้านค้าขายของบนแพลตฟอร์มของฉันดังนั้น ฉันก็เลยขอร้านค้าให้มาส่งที่ฉันนั่นแหละอ่าพอเข้าใจไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเอ่อขอเปลี่ยนขนส่งเขาก็จะไม่ให้คุณเปลี่ยนเขาก็จะให้คุณใช้ Lex นั่นแหละก็คือ Lazada Express นะครับโอเคไอตัวที่เข้ามารับก็เหมือนกันนะสมมติว่าคุณเอ่อเริ่มแรกเนี่ยค่าเริ่มต้นเป็น drop off เสร็จปุ๊บคุณทำแล้วแบบเออคุณทำตามเนี่ยที่ผมแนะนำไว้คุณก็เลยไปเปลี่ยนเป็นแบบเข้ามารับหรือว่า pick up เนี่ยนะเริ่มแรกปุ๊บคุณเปลี่ยนเป็น pick up นะเขาจะระบบจะเลือกขนส่งให้อยู่ดี นะเขาเขาจะไม่ให้คุณเลือกเขาจะจัดการเลือกเองนะครับแต่ว่าก็จะมีคนมารับแล้วนะอ่าก็จะมีคนเข้ามารับแล้วแต่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะไอ้ช่วงรับแรกๆอ่ะอาจจะสัก สาม สี่ ห้า ครั้งแรกอ่ะจะมีการงงกันนิดนึง นะฮะงงกันนิดนึงคุณจะต้องคุยกันไปคุยกันมากับขนส่งว่า คลังสินค้าของคุณอยู่ไหนอ่าแต่ถ้าเกิดเริ่มส่งบ่อยแล้วเขาก็จะจะจำได้อ่าอันนี้ผมบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคตอนแรกระบบจะเลือกขนส่งให้แต่สมมติว่าอ่าสมมติว่าเป็นเป็น Flash Express เข้ามารับสินค้าของคุณสมมุตินะเอ้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องเป็น Flash นะ นะเออทำไมต้องเป็น Flash Kerry ก็อยู่หน้าปากซอยนี้เอง Flash นี่ต้องมาตั้งนาน เอออยากได้ Kerry อ่าคุณก็ทำเรื่องเปลี่ยนขนส่งซะ ซึ่งเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปต่อไปนะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนขนส่งอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าอันนี้ผมจะบอกภาพรวมเกี่ยวกับการขนส่งก่อนนะฮะคุณก็สามารถยื่นคำร้องได้แต่ผ่านหรือไม่ผ่านก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ Lazada อีกเช่นกัน และไอ้ตรงเข้ามารับเนี่ยก็โดนบังคับเหมือนกันถ้า อยู่กทมและปริมณฑลนะจะโดนบังคับว่าถ้าแถวนั้นมีสาขาของ Lex ก็จะต้องใช้ Lex อย่างเดียวเปลี่ยนไม่ได้ นะครับดังนั้นเท่าที่พูดมาเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่ได้อยู่กทมและก็ปริมณฑลเนี่ย คุณก็ไม่ได้โดนบังคับด้วย Lex คุณก็จะเจอขนส่งเอกชนต่างๆนะครับที่เขาร่วมกับ Lazada นั่นเองนะซึ่ง มันก็มีหลายขนส่งนะผมก็บอกได้ไม่หมดนะมันมันไม่แน่นอนไงมันแล้วแต่พื้นที่และแต่แล้วแต่จังหวัดอ่ะโอเคเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้นะครับ Lex เนี่ยคุณจะไป drop off ก็คือไปส่งที่สาขาของ Lex เองเนี่ยได้ไม่เกินสิบชิ้นต่อวันนะยังบังคับอีกนะ <laughs> ได้ไม่เกินสิบชิ้นต่อวันนะถ้าสินค้าของคุณมีเกินสิบชิ้นต่อวันเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนไปเป็น pick up หรือว่า เอ่อเข้ามารับที่คลังสินค้าของคุณอ่าและตรงนี้มีมีแดงๆนี่อีกนิดนึงนะ ทาง Lex เองเนี่ยจะรับพัสดุขนาดใหญ่ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพัสดุต่อวันนะครับที่จริงแล้วเมื่อไหร่ที่มีพัสดุขนาดใหญ่อะนะฮะผมก็แนะนำให้คุณไปทำเปลี่ยนเป็นขนส่งด้านนี้เดี๋ยวผมอธิบายนะเปลี่ยนเป็นขนส่งด้านนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ Lex ไปซะนะ <laughs> เออเพราะว่าถ้าเป็นขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ปุ๊บคุณสามารถเลือกขนส่งอื่นๆได้ที่ไม่ใช่ Lex นะครับถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับทีนี้เสริมนิดนึงครับ Lex นะใน Lotus Express และก็ปั๊มน้ำมัน Shell เนี่ยจะรับพัสดุเนี่ยขนาดได้เล็กกว่ามาตรฐานตรงนี้นิดนึงนะก็คือรับได้ไม่น้ำหนักไม่เกินสิบสองกิโลนะต่อชิ้นนะฮะต่อพัสดุหนึ่งชิ้นนะและขนาดด้านใดด้านหนึ่งไม่เกินห้าสิบห้าเซนติเมตร อ่าก็คือมันจะเล็กนิดนึงนะเพราะเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีที่ไปรับพัสดุพัสดุได้มากมายนะฮะอ่าอันนี้ก็คือการร่วมมือกันระหว่าง Lex กับ Lotus Express และก็ปั๊มน้ำมัน Shell อ่าส่วน Lotus Express กับ Shell นี่เขาก็ไม่ไม่เข้ามารับอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เป็นแค่จุดส่งของก็คือเป็น drop off นั่นเองนะครับทีนี้ผมจะไปต่อตรงนี้นะสีส้มๆนี้ก็คือการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่นะครับเออถ้าเกิดแบบว่าโผล่มาตั้งแต่แรกปุ๊บคุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ยคุณดูคลิปนี้คุณคุณคุณรู้รู้รู้ว่า เออสินค้าของของร้านฉันเนี่ย มันน้ำหนักอย่างเงี้ยเกินห้าสิบกิโลนะเออมันห้าสิบถึงแปดสิบกิโลนะครับเพราะว่าถ้าเกินแปดสิบกิโลก็ต้องไปเป็นแบบนี้อีกนะเออมันอยู่ที่ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางทีนะครับไม่ได้หนักขนาดนี้แต่ว่ามันมันลักษณะมันยาวๆนะขนาดด้านใดด้านหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเซนก็ประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรอ่ะก็คือยาวมากนะอ่าถ้าแบบเนี้ยก็ต้องใช้แบบ pick up อ่าตรงเนี้ยผมก็ยังงงมาตลอดนะครับไอ้ตรงนี้ไม่เกินสามสิบกิโล นะครับ และตรงนี้เป็น ห้าสิบถึงแปดสิบ ผมงงมากเลยและไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ก็คือประมาณ สี่สิบ กิโลอย่างเงี้ย นะแล้วก็ขนาดเนี่ยสักหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหน อ่าผมก็มีงงนิดนึง นะฮะ <laughs> มีงงนิดนึงผมก็แนะนำว่าคุณลองส่งแบบ pick up ธรรมดานี้ก่อนเพราะ ตอนช่วงแรกที่มันมันอะไรที่มันงงๆอย่างเงี้ย เวลาขนส่งเขามารับเขารับปุ๊บเขาจะบอกคุณเองว่าเขารับได้ไหมถ้าเกิดเขาดูว่าเอ้ยสี่สิบกิโลก็พอได้เขาก็รับไปเลยนะหรือว่ายาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเซนเขาก็รับได้ทุกๆครั้งเขาก็จะรับให้คุณอย่างนี้ตลอดได้แต่ถ้าเกิดว่าเขารับไปปุ๊บ เออเขามีปัญหาละกลับไปที่สาขาของเขาเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้พี่ผมรับไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยเออคราวหน้าคุณจะได้เปลี่ยนเป็นขนส่งขนาดใหญ่ตรงนี้อ่าอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าขนส่งขนาดใหญ่เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมน้ำหนักไม่ถึงรับไม่ได้อ่าคุณก็บอกได้แล้วไงว่า เออพอดีมันไม่ใช่ขนาดสินค้าปกติละก็เขาให้มาส่งสินค้าขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับถ้ามีปัญหาก็คุณสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ Lazada ได้นะครับซึ่งติดต่อได้ทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็ทางแชทนะครับก็สรุปสุดท้ายอะไรที่มัน มันไม่มีในตารางมันก็จะอาจจะยุ่งนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ได้ยุ่งมากหรอกนะก็อดทนเอานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขนาดหรือว่าน้ำหนักแบบนี้ก็ส่งแบบสินค้าขนาดใหญ่นะครับซึ่งคุณจะต้องทำเรื่องเปลี่ยนขนส่งจากขนาดสินค้าปกติไปเป็นขนาดสินค้าแบบใหญ่ซึ่งในคลิปต่อต่อไปนะผมจะบอกว่าเปลี่ยนขนส่งยังไงนะครับโอเคการเลือกขนส่งเนี่ยก็เหมือนกันฮะคุณสมมติว่าคุณเปลี่ยนจากค่าเริ่มต้นปุ๊บนะฮะหรือว่าเปลี่ยนจากพิกอัพปุ๊บไปเป็นขนาดใหญ่ระบบเขาจะเลือกให้ว่า ทางบริษัทขนส่งไหนจะเข้ามารับ แต่ทีเนี้ยคุณก็สามารถยื่นคำร้องได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ Lazada ว่าจะให้ เปลี่ยนตามที่คุณขอขอร้องหรือเปล่าหรือว่าร้องขอหรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ครับจะเป็นขนาดที่ใหญ่มากแล้วก็สินค้าพิเศษฮะ ซึ่งทาง Lazada เองเขาจะมีชื่อเรียกว่าการขนส่งแบบ ดี บี เอส อ่า ดี บี เอส ที่จริงแบบเนี้ย เขาจะเรียกว่า bulky นะเออแต่หลังๆมาเนี่ยผมใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะหลังๆมาเขาเขาไม่เอาคำว่า bulky มาพูดผมก็อ่ะผมใส่ตรงนี้ไว้ก่อนเลยละกันนะครับแบบ bulky ก็คือเป็นเป็นชื่อเฉพาะของเขาละกันนะให้มันคือมันจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงอ่าเพิ่ม bulky ไปให้แล้วนะครับแต่แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า ดี บี เอส อ่าย่อมาจากอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็คือ ดี บี เอส เนี่ยก็คือเป็นการจัดส่งโดยผู้ขายนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดทำแบบฟอร์มเนี่ยคุณจะเห็นตัวอักษรย่อคำว่า ดี บี เอส นี่แหละที่จริงก็คือการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่มากหรือสินค้าพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเขาจะใช้คำว่า เอส โอ เอฟ ก็คือผู้ขายจัดส่งโดยตนเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะแต่ว่าผมใส่ไว้ให้ก่อนเผื่อไปเจอ สัญลักษณ์ เอส โอ เอฟ ที่ไหนที่จริงก็คือตัวเดียวกันกับ ดี บี เอส นั่นแหละนะครับแบบนี้ก็คือน้ำหนักเกินแปดสิบกิโลครับ อ่าแล้วก็ขนาดของพัสดุนะครับด้านใดด้านหนึ่งเกินสองร้อยเซนติเมตรหรือว่าขนาดเกินสองเมตรนั่นเองนะครับไอ้พวกเนี้ยมันจะ รวมถึงสินค้าประเภทที่แบบว่าเปราะบางแตกง่ายนะครับอาจจะเป็นเซรามิกเป็นแก้วเป็นอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าเปราะบางแตกง่ายแล้วบางทีมันเบาๆนะอาจจะเป็นแค่ตรงนี้นะฮะไม่เกินยี่สิบกิโลเนี่ยเขาก็จะถือว่ามาอยู่ในหมวดนี้เพราะว่าคุณต้องส่งเอง นะเพราะที่ผ่านมานั้นน่ะพอไปส่งกับพวกขนส่งพวกเนี้ยแล้วมันมีปัญหานะแตกมาปุ๊บก็มาว่าขนส่งบ้างอะไรบ้างนะหรือว่าบางทีพนักงานขนส่งทำแตกเองจริงนะมันก็เออเขาเรียกว่าโยนกันไปโยนกันมานะผู้ขายก็ว่าคนส่งคนส่งก็ว่าผู้ขายแพ็คไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทาง Lazada เขาเลยตัดปัญหาก็คืองั้น ร้านค้าส่งเองก็แล้วกัน นะครับ <laughs> ของที่แตกง่ายรวมทั้งของที่ต้องรักษาอุณหภูมินะครับบางทีมันเป็นของแช่แข็งเป็นอาหารบางอย่างหรือว่าอะไรที่แบบว่าต้องรักษาอยู่ที่ความเย็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเอาไปค้างไว้ที่ขนส่งบางที สองสาม วันสี่วันห้าวันนะบางทีอ่ะบางทีเขาส่งช้าบ้างแล้วของเสียก็มามีปัญหากันอีกนะดังนั้นคุณส่งเองก็แล้วกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็รวมถึงพวกของอันตรายระเบิดง่าย นะบางทีเป็นพวกแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหรือ อะไรก็ตามนะที่ที่มันระเบิดง่ายคุณก็สามารถมาส่งเองได้แบบนี้นะครับรวมทั้งของที่แบบว่าต้องติดตั้งหลังการขายเช่นเฟอร์นิเจอร์นะครับเตียงนอนตู้เย็นแอร์หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบว่าส่งไปแล้วฉันก็ติดตั้งไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นทางผู้ส่งส่งเองแล้วก็พร้อมกับคนไปติดตั้งถูกไหมอ่าโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้ามันมันจะต้องแบบว่า ต้องอย่างเช่นแอร์อย่างเงี้ยส่งไปปุ๊บต้องติดตั้งเลยอ่ะนะมันมันก็เลยแบบว่าส่งของไปก่อนแล้วค่อยไปทีหลังก็กลายเป็นว่าทำงานซ้ำซ้อนกันถูกไหมฮะเพราะเดี๋ยวช่างก็ต้องไปอยู่ดีเอออะไรพวกเนี้ยก็สามารถยื่นเรื่องเป็นการจัดส่งโดยผู้ขายได้ซึ่งการยื่นเรื่องเนี่ยจะแตกต่างจากการยื่นเรื่องของทั้งสามแบบตรงนี้นะฮะจะแตกต่างกันอันนี้จะต้องยื่นยื่นเรื่องผ่าน X Form นะซึ่ง X Form เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปสอนอีกทีนะครับในส่วน ของคลิปที่ชื่อว่าวิธีการเปลี่ยนขนส่ง ใน Lazada นั่นเองนะครับทีนี้คุณน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับผมว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยมันก็งงเหมือนกันนะและอะไรมันเป็นอะไรถูกไหมเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำการขายของเช่นขายของบน Facebook เนี่ยคุณได้รับออเดอร์มาปุ๊บคุณก็ไปส่งเองเลยคุณจะส่งส่งอะไรก็ได้แล้วแต่คุณถูกไหมคุณสะดวกอะไรคุณก็ส่งนั้นบางทีจะส่งจะส่ง อี เอ็ม เอส ก็ได้จะส่ง ทาง ดี เอช แอล ทาง Kerry ทาง Flash ทาง Best Express Ninja Van อะไรไม่รู้คือส่งได้ทุกที่ที่คุณอยากส่งถูกไหมฮะแต่พอมาถึงแบบนี้ปุ๊บคุณจะงงเลย นะครับอะไรก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้หมดเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ไม่เกินเท่านั้นนี่ก็ไม่เกินเท่านี้ทำให้คุณแบบว่าสับสนดังนั้นคลิปเนี่ยแหละครับผมเลยทำมาเพื่อให้คุณได้เข้าใจนะครับก่อนที่จะไปต่อเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งที่อาจจะมีอีกสัก สองสาม คลิปนั่นเองนะครับอ่าโอเคคุณน่าจะเข้าใจแล้วตอนนี้คุณสามารถแคปหน้าจอได้นะอ่าแคปหน้าจอทางมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้เพื่อที่ว่าคุณจะได้เอาไปเขาเรียกว่าทำความเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไป หาดูในของระบบ Lazada เองเนี่ยโอ้โหมันเขาไม่ได้ทำเป็นตารางอย่างนี้นะเขาทำเป็นอันเป็นอันเป็นอันแล้วก็ดูแล้วแบบไม่ไม่ได้สรุปฮะเลยดูเข้าใจยากนะของผมผมมั่นใจว่าผมเข้าใจง่ายกว่าเยอะนะยังไงก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันครับ พอเข้าใจกันหรือยังครับที่จริงเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ตอนที่คุณขนส่งแล้วคุณมีปัญหานะครับหรืออยากจะเปลี่ยนขนส่งหรือว่าเป็นเรื่องค่าขนส่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันกลายเป็นต้นทุนที่สำคัญด้วยอีกต่างหากผมจึงทำคลิปชุดเนี่ยครับเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นอีก สามสี่ คลิปยังไงก็ลองติดตามกันได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณขายของออนไลน์อยู่นะครับ Lazada กับ Shopee ผมก็มีในหนังสือเล่มนี้แล้วยังมีอีกหลายๆที่เพราะว่าเนื้อหาหนังสือเนี่ยมีมากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้าครับหนังสือเล่มนี้ผมแจกฟรีนะครับที่จริงปกติแล้วมันราคาตั้งสามร้อยห้าสิบบาทนะ แจกฟรีครับพร้อมโบนัสคลิปวิดีโออีกตั้งสิบเจ็ดคลิปนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มูลค่าตั้ง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทั้งหมดเนี่ยคุณได้รับไปแบบฟรีๆครับเพียงแต่ว่าคุณลองสอบถามรายละเอียดไปได้ทาง ไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะขายของบน Lazada ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าทาง YouTube จะได้แจ้งเตือนมีคลิปเกี่ยวกับ Lazada นี้อีกหรือผมทำคลิปอื่นๆที่มีประโยชน์ให้กับคุณนะครับมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทุกๆวันเลยครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ